สำหรับใครนะคะที่ได้หมายหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่เป็นหมายเรียกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องดูว่าใครที่เป็นคนฟ้องเรานะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะเขาให้เราไปวันไหน อย่างตัวอย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้ก็คือให้ไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงต้นเดือนสิงหาแล้วนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเรายังเข้าคลินิกแก้หนี้ทันอยู่นะคะ ทุกคนเพียงแต่ว่าเราต้องไปเช็คก่อนนะคะว่าทางเจ้าหนี้หรือว่าทางโจทก์เนี่ยที่ฟ้องเรามาเนี่ยเขาสามารถเข้าร่วมคลินิกแก้หนี้ได้หรือเปล่า ซึ่งในการเข้าร่วมคลินิกแก้หนี้ค่ะ หลังจากที่เราส่งเอกสารต่างๆ ส่งทางไปรษณีย์ไปให้คลินิกแก้หนี้แล้วนะคะ เขาจะใช้ระยะเวลาในการพิจารณาเอกสารประมาณ สี่สิบห้า วัน ถ้าเกิดว่าวันที่เราไปไปขึ้นศาลเนี่ยมันใกล้เข้ามาอย่างนี้แล้วนะคะ แนะนำนะคะให้ทุกคนทำเลื่อนนัดศาลได้ เราสามารถเลื่อนนัดศาลเพื่อที่จะไปเข้าร่วมคลินิกแก้หนี้ได้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะให้ทางช่องนะคะทำเลื่อนนัดศาลนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่บ้านเขียวนะคะ S I L A W เก้าเก้าเก้า ค่ะ